ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe ที่นำเสนอความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยียานยนต์และพาหนะระดับโลกที่คุณห้ามพลาด USS Nimitz ปี 2025 คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความเหนือชั้นทางทะเลของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งแกร่งแม้จะมีอายุใช้งานยาวนานหลายทศวรรษ โครงสร้างของเรือได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับยุคสงครามสมัยใหม่ รวมถึงการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องที่ทำให้เรือลำนี้ยังสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในปี 2025 เรือ USS Nimitz มีความยาวกว่า 333 เมตร และสามารถรองรับเครื่องบินได้ถึง 90 ลำพร้อมดาดฟ้าบินขนาดมหึมาที่สามารถปล่อยและรับเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินลาดตระเวนและเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของเรือลำนี้คือระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ 2 เครื่องปฏิกรณ์ซึ่งสามารถให้พลังงานได้หลายสิบปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ช่วยให้ USS Nimitz ปฏิบัติภารกิจได้นานและครอบคลุมทั่วทุกมหาสมุทร การบังคับเรือและระบบควบคุมต่างๆ ได้รับการอัปเกรดในปี 2025 ด้วยระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีควบคุมระยะไกลที่แม่นยำ รวมถึงการติดตั้งเรดาร์ AESA แบบใหม่ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามจากอากาศและทะเลได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว การควบคุมการบินบนดาดฟ้าเรือถูกทำให้ทันสมัยยิ่งขึ้นผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำงานประสานกับ AI เพื่อจัดการการบินขึ้นลงของเครื่องบินโดยลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดของมนุษย์ ระบบอาวุธบนเรือประกอบด้วยระบบต่อต้านขีปนาวุธ Sea Sparrow ระบบป้องกันตัวใกล้ระยะฟาลัง CIWS และอาวุธจรวดพิสัยไกลระบบเหล่านี้ช่วยให้เรือสามารถรับมือกับขีปนาวุธร่อนและอาวุธโจมตีทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เช่น SQ 32 ที่สามารถรบกวนสัญญาณศัตรูและป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ ลูกเรือบนเรือ USS Nimitz มีจำนวนมากกว่า 5,000 นายรวมถึงนักบินและช่างเทคนิคจำนวนมาก เพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบ ภายในเรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตั้งแต่ห้องพัก ห้องอาหารโรงพยาบาลขนาดย่อมโรงยิม และพื้นที่พักผ่อนเพื่อให้ลูกเรือสามารถดำรงชีวิตอยู่กลางทะเลได้นานหลายเดือนอย่างมีคุณภาพ ภารกิจของ USS Nimitz ในปี 2025 ยังคงเน้นการแสดงแสนยานุภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก การลาดตระเวนในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง และการสนับสนุนทางอากาศในภารกิจร่วมกับพันธมิตรทั่วโลก เรือยังคงทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่มีความสามารถในการรับส่งข้อมูลและสื่อสารในสเกลใหญ่แบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียมและระบบสื่อสารระดับสูง สิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถในการบูรณาการกับระบบไร้คนขับที่เพิ่มขึ้นในปี 2025 USS Nimitz สามารถรองรับโดรนบินลาดตระเวนโดรนโจมตีและแม้กระทั่งระบบเรือใต้น้ำไร้คนขับที่ช่วยขยายขอบเขตการปฏิบัติการในทุกมิติ เทคโนโลยี AI บนเรือยังช่วยในการประมวลผลข้อมูลมหาศาลที่ได้รับจากทุกภาคส่วนของสนามรบ ทำให้ผู้บัญชาการสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ USS Nimitz ได้รับการติดตั้งระบบ Cyber Defense Integrated Network ซึ่งสามารถตรวจสอบและตอบสนองต่อการโจมตีจากไซเบอร์ได้แบบเรียลไทม์ ลดความเสี่ยงจากการเจาะระบบหรือการปลอมแปลงข้อมูลภายใน ในปี 2025 ความปลอดภัยทางไซเบอร์มีความสำคัญเทียบเท่ากับการป้องกันภัยคุกคามทางกายภาพ การฝึกซ้อมและการทำงานร่วมกับเรือพันธมิตรจากนาโตและชาติพันธมิตรอื่นๆ เป็นกิจกรรมสำคัญของเรือลำนี้ USS Nimitz มักเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทะเลขนาดใหญ่ เช่น RIMPAC และ MALABAR ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเรือลำนี้ในการประสานงานกับกองเรือหลากหลายประเทศ และเป็นกำลังสำคัญในการรักษาความมั่นคงระดับโลก ความทนทานของเรือลำนี้ยังเป็นจุดเด่น USS Nimitz ผ่านการอัปเกรดและการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง เช่นการปรับปรุงระบบการจ่ายไฟระบบอากาศและโครงสร้างทางวิศวกรรมเพื่อรองรับการใช้งานต่อเนื่องในทศวรรษหน้า การดูแลเรือลำนี้ให้คงสภาพเหมือนใหม่ถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือสหรัฐ และเป็นบทพิสูจน์ถึงคุณภาพขององค์การออกแบบตั้งแต่เริ่มแรก อีกหนึ่งจุดเด่นคือบทบาทเชิงจิตวิทยาในการแสดงแสนยานุภาพ USS Nimitz ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความตั้งใจของสหรัฐในการปกป้องเสรีภาพและผลประโยชน์ของตนและพันธมิตรในทุกพื้นที่ทั่วโลก การปรากฏตัวของเรือลำนี้ในเขตที่มีความตึงเครียดมีผลต่อการเจรจาและสร้างอิทธิพลทางการทูตอย่างมาก แม้จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง USS Gerald R. Ford ที่เข้าประจำการแต่ USS Nimitz ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองเรือสหรัฐ ด้วยความน่าเชื่อถือจากประสบการณ์ภาคสนามนับ10 ปีและการปรับปรุงที่ต่อเนื่อง เรือจึงยังคงอยู่ในสถานะพร้อมรบและพร้อมสนับสนุนทุกภารกิจในระดับโลก ท้ายที่สุด USS Nimitz ปี 2025 คือเครื่องมือที่ยังคงทรงพลังในการรักษาสมดุลแห่งอำนาจและสันติภาพในโลกยุคใหม่ เป็นหลักฐานชัดเจนว่าด้วยการออกแบบที่เหนือชั้น การบำรุงรักษาที่ต่อเนื่องและการปรับตัวทางเทคโนโลยีเรือลำนี้สามารถยืนหยัดเหนือกาลเวลาและทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Ride Vibe เพื่อรับชมเรื่องราวของยานยนต์และพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลกอีกมากมายที่จะตามมาในคลิปหน้า